อ่ะมีนเดี๋ยวทีช่วยเอง
ไม่ต้อง ทำอะไรน่ะ
อ๋อทีก็ทำกับข้าวให้มีนไงเห็นมีนทำงานเหนื่อยๆอ่ะทีก็เลยอยากช่วยแบ่งเบาภาระบ้าง ทำไมเธอเย็นชากับฉันจังน่ะ ฮะ ทำเหมือนฉันไม่มีตัวตนน่ะ แบบนี้มันหมายความว่ายังไงฮะเธอเป็นอะไร ฮะ ต้องการอะไรกันแน่
แล้วไง เธอจะทำไหม ทำดีกับฉันน่ะ ทำให้ใครดู เพิ่งจะมาทำดีกับฉันในตอนเนี้ย มันจะมีประโยชน์อะไร เอาที่รักกลับมาแล้วเหรอ รอแป๊บหนึ่งนะ อาหารใกล้เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ต้องอ่ะ ผมกินมาแล้ว ฮัลโหล ถึงบ้านแล้ว ปลอดภัยดี จ้ะไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ โอ้เมื่อยยังวะ
ไม่เหรอคะ มา เดี๋ยวเขานวดให้
นี่ ผมขออยู่เงียบๆคนเดียวได้ปะ ไม่ต้องมายุ่งกับผมเลย ฮัลโหล ว่าไงวะ อ๋อ ร้านเดิมใช่ไหม ได้ได้ได้ โอ้ไม่ต้องมาพูดเยอะเลย อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวออกไปตอนนี้แหละเจอกัน นะเจอกัน
ไม่อันนี้
นี่จะมาทำไม ฮะ อับอายขายขี้หน้าเข้าไปทั่ว
อุ๊ยดีจังเลยอ่ะมีคนมาส่งข้าวให้ด้วยอ่ะ
เออใช่
เนาะ
เฮ้ยไม่ใช่นะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปกินด้วย
ไปกันเถอะ
เธอกลับไปก่อนเลยไป เฮ้ยไปกินด้วยกินด้วย เธอน่า ฉันรู้แล้วฉันผิดไปแล้วแต่เรื่องที่มันผ่านมาก็ให้มันผ่านไป เธออย่าโกรธฉันสิ เธอให้อภัยฉันได้ไหมอ่ะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ปะ
เหมือนเดิมเหรอ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมต่อไป เธอคงคิดว่าเมื่อไหร่ที่หันกลับมา ฉันยังจะอยู่ที่เดิม งั้นเหรอ
ก็สำนึกผิดแล้วนี่ไง ปรับตัวแล้วไง ฉันพยายามช่วยเธอทำงานบ้าน ทำกับข้าวเพื่อแบ่งเบาภาระของเธอ ฉันก็พยายามเรียนรู้ที่จะรัก
รักเหรอ ฉันหมดรักเธอแล้ว แต่เธอเพิ่งเริ่มที่จะเรียนรู้ที่จะรักฉันงั้นเหรอ ตอนนั้นน่ะ เราไม่น่าจะเป็นแฟนกันเลยอะ ทำไม เธอต้องรอให้ฉันหมดความอดทนก่อนแล้วค่อยมาสำนึก เธอไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว ยิ่งฟัง ฉันยิ่งรู้สึกขยะแขยง
แต่ฉันรักเธอมากนะ ฉันผิดไปแล้วจริงๆ
เธอไม่ใช่แค่ผิด แต่เธอพลาด มันสายเกินไปแล้ว